สวัสดีครับ มาพบกับอร่อยหลังบ้านกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไก่กระเทียมสูตรโบราณนั่นเองครับ สูตรนี้ใครทำต้องติดใจแน่นอนครับ ไก่ของเราก็จะเป็นการทอดแบบแห้งๆนะครับ รสชาติอร่อยกินกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากๆครับ และก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันเลย อย่างแรกของเราก็จะเป็นน้ำพริกน้ำปลานะครับ อันนี้ผมก็ทำมาเรียบร้อยแล้ว และถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูวิธีทำน้ำพริกน้ำปลา เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างให้นะครับ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะครับ กระเทียมจะใช้เป็นกระเทียมไทยนะครับ ทำไมเราถึงต้องใช้กระเทียมไทย เพราะเวลาเราทอดนะครับ เราอยากจะได้ความเป็นกากของเปลือกกระเทียมลงไปด้วยนะ วัตถุดิบต่อไปก็จะเป็นไก่ครับ อันนี้ก็จะเป็นไก่เนื้อติดสะโพกนะครับ ไก่ของเราก็เลือกสรรได้ตามใจชอบเลยนะ ใครอยากได้เป็นอกไก่ก็สามารถใช้ได้ มาเริ่มหมักไก่กันเลยครับ เราจะใช้ซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็พริกไทย น้ำตาลทรายแค่หนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็น้ำปลาหนึ่งช้อนชา ตามด้วยน้ำมันพืชอีกหนึ่งช้อนโต๊ะครับ จากนั้นแล้วเราก็นำไก่มาคลุกเคล้าหมักให้เข้ากันเลยนะครับ เมื่อเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทิ้งไก่ไว้สักพักหนึ่งก็ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาที เมื่อเราคลุกเคล้าไก่เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพักไก่ไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปทำวิธีต่อไปกันเลย ต่อไปก็จะเป็นการตำกระเทียมแล้วก็พริกไทยนะครับ แอดมินก็จะตำกระเทียมแบบไม่แหลกมากนะครับ แล้วก็จะตำแค่พอหยาบๆนะครับ นี่นะครับกระเทียมแล้วก็จะตำประมาณนี้เลยนะ ตำเสร็จเรียบร้อยเราไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปเลย เรามาเจียวกระเทียมกันก่อนนะครับ จะใช้ระดับไฟอ่อนค่อนไปทางกลางนะครับ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วแล้วเราก็นำกระเทียมลงไปเจียวได้เลยครับ เราจะปรุงรสชาติด้วยเกลือหนึ่งช้อนชาสักเล็กน้อยนะครับ เจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยนำกระเทียมไปพักไว้ก่อน จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำน้ำมันที่เราแยกออกจากกระเทียมไปทอดไก่กันต่อครับน้ำมันร้อนแล้วแล้วเราก็นำไก่ลงไปทอดเลยนะครับ จะใช้ระดับไฟที่แรงก่อน จากนั้นเราจะค่อยลดไฟลงเป็นกลางนะครับ ทอดไปเรื่อยๆจนไก่กรอบแห้งสวยเลยนะครับ อันนี้ก็ตัดภาพมาที่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็แยกตัวน้ำมันออกจากไก่นะครับ เขย่าเขย่านิดนึง เมื่อไก่กับน้ำมันแยกกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะนำกลับไปในลงกระทะเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะนำกระเทียมมาคลุกเคล้ากันอีกรอบนึงครับ ครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เมื่อเราคลุกเสร็จ เราก็เตรียมจานจัดเสิร์ฟกันเลย ง่ายมากๆครับเพื่อนๆ หอมแล้วก็น่ารับประทานสุดๆ ครับ เราก็มาจัดเสิร์ฟกันครับ ข้าวสวยร้อนๆ ตามด้วยไก่กระเทียมที่เราทอดไว้เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ตบด้วยน้ำพริกน้ำปลาก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่เบื่อเมนูอาหาร ก็ลองนำเมนูนี้ไปทำทานกันได้นะครับ หรือใครจะเปลี่ยนจากน้ำพริกน้ำปลาเป็นน้ำพริกรสเด็ดของตัวเอง ทานคู่กับไก่กระเทียมก็อร่อยนะครับ แอดมินก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือใครอยากให้ทำเมนูไหนลองคอมเมนต์กันมาได้นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ